สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมหอพระแก้วมรกต ที่นครเวียงจันทน์ครับ ตามมาเลยครับ หอพระแก้วแห่งนี้ เมื่อก่อนเคยประดิษฐาน พระแก้วมรกตก่อนที่จะ ย้ายไปประดิษฐานที่กรุงเทพมหานครครับ รอบๆหอพระแก้วก็จะมี ดอกจำปาขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้เมืองลาวครับ พิพิธภัณฑ์หอพระแก้วแห่งนี้ ตั้งอยู่หน้าวัดศรีสะเกษ อยู่ถนนด้านหลัง หอคำนะครับ ถ้าท่านมานครเวียงจันทน์อย่าลืมมาชมหอพระแก้วนะครับ สวัสดีครับ